โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะฮะจะมีการไลฟ์สด เนื่องจากวันนี้เนี่ยมาเที่ยวกับครอบครัวนิดหนึ่งนะฮะที่พัทยาก็เลยการไลฟ์สดวันนี้เนี่ยจึงเป็นการไลฟ์สดที่จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเทรดนะครับ บนมือถือนั่นเองนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ว่ามาเขาเรียกมาเที่ยวนะครับ หรือไปทำธุระหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แล้วไม่สามารถที่จะดูกราฟโดยใช้คอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็สามารถใช้มือถือได้ และการมือถือเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเทรดได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยนะ แต่อยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับ จะต้องมีความรู้นะครับ แล้วก็รู้จุดนะครับว่ามันสามารถทำได้แค่ไหนนะครับ แต่พูดถึงจริงๆอะมือถือมันก็อาจจะสู้คอมพิวเตอร์ไม่ได้ แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันสะดวกกับเรานะครับ อย่างตอนนี้ผมก็ใช้มือถือนะครับ ในการที่จะสอนให้ท่านเห็นภาพว่าท่านสามารถที่จะเทรดนะครับ MT5 ผ่านมือถือได้นะครับ แต่มันเหมาะกับการเทรดแบบระยะยาวนิดนึงนะครับผม ซึ่งระยะยาวนิดนึงเนี่ยนะครับ มันก็คงต้องลักษณะเหมือนกับเทรดทีเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะกับการเทรดแบบ scalping หรือเรียกว่าเทรดแบบสั้นๆนะฮะ เนื่องจากมือถือเนี่ยนะครับ มันให้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ไม่ได้ช้าหรอก เขาเรียกว่าจอมันเล็ก ทำให้เราเห็นข้อมูลได้ไม่ครบ พอเราไม่ครบ เราก็ดูได้แค่ time frame เดียวหรืออะไรเนี่ย ข้อมูลเราก็จะน้อย ทำให้การตัดสินใจของเราค่อนข้างที่จะเอ่ออาจจะแบบไม่เต็มที่นะครับตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนิดนึงนะครับ เราจะวันนี้เราจะเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเทรดผ่านมือถือนะครับ อาจจะสั้นๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของเนี่ยนะครับเอ่อ MT5 กันนะครับ อ่า โอเค MT5 นะครับ เราก็จะ อ่า เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงก่อนนะฮะ ปรับจอผมอาจจะเหลือนิดนึง โอเคนะครับ เวลาท่านเปิด MT5 ขึ้นมาครั้งแรกนะครับ มันก็จะมีการล็อกอิน username password ท่านก็นะครับล็อกอินนะครับ โดยปกตินะครับ ก็โดยการนะครับ กดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยท่านก็สามารถที่จะจัดการบัญชีได้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ พอจัดการบัญชีได้เสร็จนะครับเวลาท่านจะดูว่าพอร์ตของท่านเนี่ยนะครับ เป็นพอร์ต demo หรือพอร์ต real นะครับ ก็อยู่ที่ด้านบนเห็นไหมฮะ ด้านบน ด้านบนบริเวณจุดตรงเขียวๆตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะฮะ ก็จะบอกว่าเป็น demo หรือ real นะครับ ถ้าเป็น demo ก็จะเป็นเขียนว่า demo นะครับ ถ้าของแท้ก็จะเป็น real นะครับ แล้วท่านจะเลือกโบล็กอะไร ท่านก็สามารถกดแล้วก็ search แล้วก็ใส่ username password สามารถเข้าไปได้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ผมก็จะเลื่อนปิดนะครับ ท่านสามารถใช้นิ้วนะครับ ดันออกจากซ้ายนะครับมาทางขวานะครับ ก็จะเป็นการเป็นการให้เห็นว่าเป็นของของ demo หรือ real หรือเป็นการดูข่าวดูอะไรก็ดูจากตรงนี้ได้ โอเค อ่ะคราวนี้เราก็มาดูเริ่มต้นก่อนเวลาสมมติท่านลองทำ demo ของที่ไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกกันคร่าวๆก่อนก็คือมาดูหน้าแรก หน้าแรกก็คือบริเวณด้านล่างตรงนี้นะฮะอ่าโอเคไหมครับด้านล่างบริเวณจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เป็นการบอกเรานะครับว่าคู่เงินนั้นมีอะไรบ้างนะครับสมมุติว่าผมอยากจะเล่นคู่เงิน อี ยู นะครับผมก็กดตรงข้างล่างนี้ก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไปมองคู่เงินครับ อี ยู ก็คืออยู่บนสุดนะครับพออยู่บนสุดเสร็จนะครับท่านก็เพียงแต่กด อี ยู ครับหนึ่งครั้งนะฮะพอกด อี ยู หนึ่งครั้งเสร็จนะครับตรงนี้มันก็จะเกิด dialog box ขึ้นมาเขาก็จะถามเราว่า เราเนี่ยต้องการจะทำอะไรก็คือซื้อหรือจะดูกราฟหรืออะไรนะครับอ่ะสมมติผมอยากจะดูกราฟผมก็จะมากดคำว่ากราฟนะครับตัวที่สาม พอเรากดคำว่ากราฟเสร็จนะครับมันก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้ครับมาโผล่ที่แฟ้มที่สองครับอ่าแฟ้มที่สองคือแฟ้มตรงนี้นะฮะแฟ้มที่สองคือแฟ้มไว้ดูกราฟนั่นเองนะครับอ่าพอดูกราฟเสร็จท่านก็สามารถวิเคราะห์ว่า ตอนนี้ท่านควรจะซื้อขึ้นหรือลงนะครับแต่ก็มีวิธีครับในการที่เรานะครับ จะดู time frame ต่างๆได้นะครับโดยการที่ท่านนะครับเพียงแต่ไปกดปุ่มตรงจอขาวๆนะฮะตรงไหนก็ได้นะครับกดกดหนึ่งครั้งนะครับพอกดหนึ่งครั้งเสร็จนะครับตรงนี้นะฮะกดหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดกลมๆขึ้นมาแบบนี้ท่านก็เลือกได้ว่าท่านอยากจะเห็นตรงเนี้ยเป็น time frame อะไร เอ็ม หนึ่ง ก็คือหนึ่งนาที เอ็ม ห้า ห้านาที เอ็ม สิบห้า สิบห้านาที เอ็ม สามสิบ ก็สามสิบ เอช หนึ่ง ก็ชั่วโมง เอช สี่ day week นะครับ โอเคส่วนใหญ่ถ้าเกิดท่านจะเล่นสั้นๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ดูประมาณสัก เอ็ม สิบห้า กับ เอ็ม ห้า นะครับหรือ เอ็ม หนึ่ง ก็ได้ประมาณสามตัวเนี้ยนะครับถ้าเล่นสั้นๆแต่ถ้าเล่นยาวท่านก็ดู day นะครับแล้วก็ เอช หนึ่ง นะครับแล้วก็ดูสิบห้านะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการเล่นเทรดสั้นหรือเทรดยาวคราวนี้เรามาลองตัวอย่างก่อนแล้วกันอย่างตอนนี้นะครับผมก็มองว่าราคามันน่าจะลงแล้วแหละนะครับ ผมอาจจะดูจาก time frame สัก time frame สิบห้า ก่อนแล้วกัน อ่ะสิบห้าเนี่ยนะครับคู่เงิน อี ยู เนี่ยนะครับมันบ่งบอกว่ามันน่าจะลงแล้วนะครับเพราะอะไรครับอ่าเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะตัดกันเหมือนคราวที่แล้วที่เราสอนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง Sto นิดนึงก่อนตอนนี้อันนี้มันเป็นเครื่องมือตัวเก่านะครับที่ที่ผมใส่ไปแล้วนะฮะวิธีเอาออกนะครับก็คือกดค้างไว้ครับนะกดค้างไว้ปุ๊บนะแป๊บหนึ่งอ่ะค้างไว้สักประมาณ สามสี่ วิก็จะเกิดสัญลักษณ์กากบาทขึ้นมาอ่ะผมปิดไปก่อนอ่ะผมให้ท่านดู เอ็ม เอ ซี ดี ตัวเดียวก่อนนะครับอย่างตอนนี้นะครับสัญญาณมันบอกว่าจะเป็นการขาลงแล้วนะครับเพราะมันหมดรอบแต่ก่อนอื่นผมมีเทคนิคง่ายๆก็คือท่านคิดว่าท่านจะซื้อตอนนี้นะคือ time frame สิบห้านะครับคือเล่นยาวนิดนึง นะครับมันกำลังจะลงท่านจะต้องดู time frame ที่ใหญ่กว่าหนึ่งขั้นก็คือกดหนึ่งครั้งแล้วกดคำอะไรครับ เอช หนึ่ง ครับอ่ะหนึ่งชั่วโมง คราวนี้ถ้าเรามาดูหนึ่งชั่วโมงนะครับสูงกว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันยังไม่ตัดหัวยังเชิดขึ้นอยู่เนี่ยมันแสดงถึงว่ามันมีโอกาสยังขึ้นต่อได้อีก นะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะซื้อ time frame ไหนจำไว้เลยนะครับ ซื้อ time frame ไหนท่านต้องดู time frame ที่สูงกว่าหนึ่งขั้นเพื่อดูว่าทิศทางมันไปทิศทางเดียวกันไหม ถ้า time frame ที่สูงกว่ามันลง แล้ว time frame ที่ท่านเข้าเนี่ย มันสัญญาณกำลังบอกว่าให้ลงตอนนี้เลย ให้ซื้อเข้าตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีก็คือสัญญาณมันบอก สอง ตัวคู่กัน แต่ถ้าเกิดท่านนะครับดู time frame ที่สูงกว่าแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันบอกทิศทางของขาขึ้น เมื่อบอกทิศทางขาขึ้น แต่ time frame ที่ท่านจะเล่นมันทิศทางขาลงเนี่ย ตรงนี้มันจะเกิดการขัดแย้งของของสอง time frame หรือหรือเขาเรียกว่าของของกราฟนั่นเองดังนั้นเนี่ยความ error หรือความที่มันจะเกิด false signal หรือบอกผิดมีสูงนะครับตรงนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูสมมติถ้าผมจะเล่นสั้นๆแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนการเล่นหรืออะไรสั้นๆให้ท่านดูคร่าวๆก่อน เพราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอาจจะต้องไปทานอาหารแล้วนะครับ เลยไลฟ์เร็วกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะครับ ก็คือหกโมงไม่ใช่แปดโมงครับพูดผิดหกโมงครึ่งจำไว้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกานะครับ กราฟจะเริ่มวิ่งตอนประมาณหนึ่งทุ่ม ดังนั้นเนี่ยนะครับหกโมงครึ่งเนี่ยยังไม่ถึงทุ่มหนึ่งตอนนี้นะครับ ตลาดมันยังค่อนข้างที่จะนิ่งๆ sideway หรือวิ่งไม่แรงมาก เดี๋ยวพอตลาดเปิดประมาณสัก ประมาณสักเริ่มตั้งแต่ประมาณหกโมงสี่สิบห้านะครับ กราฟก็จะเริ่มวิ่งแล้ว พอเริ่มวิ่งคราวนี้ก็นั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าว่าเราจะเล่นยังไงนะครับอ่ะอย่างนี้ตอนนี้เราก็ดูว่ามันยังขึ้นอยู่นะนะครับอ่ะคราวนี้ผมลองมาดูหนึ่งนาทีก่อนหนึ่งนาทีมันก็เป็น sideway นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตรงนี้อ่ะผมดูห้านาทีด้วยนะครับห้านาทีก็ก็ทำท่าจะลงแล้วนะครับอ่ะสิบห้าครับสิบห้ากำลังจะลงแน่นอนแล้วนะครับโอเค เราก็ลองดูหลายๆตัวก็ได้ครับประกอบกันนะครับอ่าเราลองดู day สิ day เป็นไง day ก็กำลังจะขึ้นแสดงว่ามันลงมาเยอะแล้ว แล้วกำลังจะดีดกลับไปขึ้นนะครับ แล้วกำลังจะชนเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ด้วยนะฮะ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับก็จะมีเส้นตรงนี้ให้เราหนึ่งเส้นแดงๆเนี่ยอยู่ในกราฟเนี่ยอันนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันกำลังจะตัดขึ้น เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องนี้ คราวนี้เอาง่ายๆครับ ถ้าผมจะเล่นสั้นๆนะ ผมเล่นลงได้ แต่การเล่นลงเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นลงที่เก็บกำไรที่ไม่กี่ pip อาจจะประมาณห้า pip สิบ pip เต็มที่ประมาณนี้ แต่โดยเทรนด์ส่วนใหญ่ของตอนนี้แล้วเนี่ยภาพรวมของตลาดเอ่อ อี ยู นะครับ มันจะเป็นภาพรวมของลักษณะเป็น sideway ขาขึ้น แต่ตอนนี้ sideway ขาขึ้นนะครับ เราก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าทิศทางของเอ่อภาพรวมของของ อี ยู ตอนนี้ใน time frame day เนี่ยมัน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าน้ำ แสดงว่าตอนช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่มันจะขึ้นอยู่ แต่มันไปชนเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะ เห็นไหมห้าสิบ ตรงนี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นการขึ้นแล้วเหวี่ยงอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ในระยะ สองสาม วันเนี่ยมันจะเริ่มเลือกเลือกข้างแล้วว่ามันจะไปทางทิศทางไหนนะครับ ถ้า time frame day ตรงนี้นะครับนะฮะมันสามารถทะลุเหนือน้ำได้นะครับ เส้น zero line ข้างล่างตรงนี้นะฮะอ่าเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับเส้น zero line คือด้านนี้นะฮะถ้าเกิดสมมุตินะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับสามารถทะลุเส้นนี้ได้ใน time frame day ในวันนั้นเนี่ย อี ยู เนี่ยน่าจะเกิดการขึ้นที่รุนแรง เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ อย่างตัวอย่างของเก่านะครับเห็นไหมฮะเส้นสีเขียวเนี่ยมันลงต่ำกว่า zero line ช่วงที่ลงต่ำกว่า zero line ปั๊บเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าจะเห็นภาพตรงนี้ มันจะเกิดการลงแบบค่อนข้างรุนแรง เนื่องจากที่ผมเคยบอกไปคราวที่แล้วก็คือ indicator นะครับหรือคนเขียนโปรแกรม อี เอ หลายๆคน หรือคนที่เข้าสัญญาณเนี่ยที่คนเล่นระยะยาวเนี่ยเขาจะเข้าตอนสัญญาณที่ลงน้ำกัน ดังนั้นเนี่ยจังหวะเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นมีไหมก็มีแต่มันยังไม่ถึงเวลา ช่วงนี้น่าจะเป็นการขึ้นลง sideway อยู่ในกรอบช่วงประมาณสัก หนึ่งร้อย pip นะครับจนจนอีก สองสาม วันเนี่ยเราก็จะมาวัดใจกันว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ใน time frame day เนี่ยมันไปทิศทางไหนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราจะเน้นยาวๆเนี่ยเราควรจะดู day ก่อน เพราะ day คือเป็นตัวเทรนที่บอกระยะยาว ดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยใครอยากจะเทรดโดยที่ลดความเสี่ยงนะครับณช่วงเวลานี้นะควรจะเล่นขาขึ้น เพราะ time frame day มันกำลังบอกว่ามันกำลังจะขึ้นเอื่อยๆอยู่อ่าแล้วเทรนทิศทางก็จะบอก แต่ถ้าใครจะเล่นสั้นๆนะครับในตอนนี้เลยนะ ทิศทางที่ผมมองก็คือนะครับสิบห้า นาทีตอนนี้เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี กำลังตัดกันแสดงว่ามันน่าจะขึ้นแล้วเหวี่ยงลงอยู่ในกรอบแคบๆช่วงนี้ก่อนนะครับแต่ทิศทางขึ้นมันก็มีอยู่ตอนช่วงนี้บอกได้เลยว่ามันอะไรเป็นอะไรที่ยากนะถ้าเล่นลงอ่ะความเสี่ยงเยอะกว่าเล่นขึ้น ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าใครคิดจะอยากจะให้ความเสี่ยงต่ำนะ ท่านต้องรอให้นะครับ เขียวตัดแดง time frame สิบห้า นาทีขึ้น แล้วค่อยเล่นจังหวะนั้นจะ safe เพราะว่าเทรนใหญ่มันกำลังขึ้น แต่เราเล่นตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราเล่นลงตอนนี้สัญญาณมันบอกลงนะ time frame สิบห้า อันนี้มันเป็นการเล่นสวนเทรนเพราะเทรนส่วนใหญ่มันบอกขึ้นหมด มี ไอ้ สิบห้า บอกลง ดังนั้นถ้ามันลงมันก็จะลงไม่เยอะนะครับ อาจจะลงเหมือนกับตัวที่เห็นตรงนี้นะฮะ ก็คืออะไรครับ อยู่ในกรอบช่วงนี้ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกราฟตรงนี้เห็นไหมฮะ แต่โดยใหญ่ส่วนใหญ่แล้วไม่น่าจะขึ้นนะครับ อย่างท่าเนี่ยมันก็กำลังจะนั่นนะอ่ะคราวนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ถ้าผมมองว่าเนี่ยมันขึ้นมาระดับหนึ่งเยอะแล้วอ่ะผมอาจจะเล่นสวนเทรนสั้นๆ เก็บกำไรสั้นๆ คือขาลง วิธีการซื้อขายก็คือนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ด้านบนตรงนี้จะมีสัญลักษณ์การบวกขึ้นมา สัญลักษณ์บวกและมีคล้ายๆแฟ้มตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์การซื้อออเดอร์นะครับ ท่านก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงด้านซ้ายขึ้นมาถามเราว่าท่านจะเปิดออเดอร์กี่ล็อตนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยมันมีเงินเยอะมากเพราะเอิญมันเป็นเงิน demo มีแสนเหรียญนะนะครับ ผมก็เปิดออเดอร์สักล็อตหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็โดยการพิมพ์เข้าไปครับที่หนึ่งล็อตนะครับ พิมพ์หนึ่งนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไปนะครับ พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะก็มีข้างล่างต่อครับ ข้างล่างตรงจุดนี้ก็จะถามเราว่าท่านจะซื้อขึ้นหรือซื้อลงครับ ถ้ากด sell คือลง buy คือขึ้น อย่างตอนนี้เรามองว่าเราอยากจะเล่นสั้นครับ มันเริ่มขึ้นมาเยอะแล้ว ผมก็คิดว่ามันอาจจะลงสั้นๆนะอ่ะคราวนี้เราเล่นสั้นๆไปแล้วกัน เราจะเห็นภาพเลยนะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ ก็คือ sell ครับ พอกด sell ปุ๊บเห็นไหมฮะออเดอร์ก็เขียนว่าสำเร็จแล้ว แล้วมาถึงก็จะกลายเป็นลบสี่นะครับลบสี่ลบสี่คือแล้วโดนค่า spread ครับ คราวนี้เราก็มาดูแฟ้มที่สามครับ แฟ้มที่สามตัวนี้ก็คือแฟ้มที่บอกว่า ออเดอร์ของเรานะครับกำไรหรือขาดทุนนะครับ ตอนนี้ผมกะผมเก็บสั้นๆ ตอนนี้มันขึ้นไปเยอะแล้ว มันอาจจะเหวี่ยงลง ผมกะว่ากำไรสัก สามสิบ เหรียญผมก็ออกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาเราดูเราก็มาดูที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมี status บอกนะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะบอกเราว่าท่านมีเงินทุนเท่าไหร่ ในภาพนี้ก็มีเงินทุน หนึ่งแสน บาทนะครับ Equity ก็ หลังจากซื้อไปแล้วมูลค่าของของเงินทุนของเราเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเคนะฮะ อ่ะ คราวนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วตรงนี้ครับสำคัญมากๆเลย margin level เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะ เปอร์เซ็นต์ท่านจำง่ายๆแล้วละกัน พยายามให้เปอร์เซ็นต์เกินกว่า หนึ่งพัน จำง่ายๆแล้วกัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ให้เกิน หนึ่งพัน ไว้ดีที่สุด นะครับ เกิน หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ยิ่งดีครับ โอเค เป้าของเรานะครับ คือตรงนี้นะฮะ ให้ประมาณ ยี่สิบ เราก็จะปิดแล้ว ตอนนี้เรากำไร เจ็ด เหรียญแล้วนะครับ เพราะว่าเราเล่น scalping หรือเล่นว่าเล่นแคบครับ กำไรนิดเดียวเราเราออกแล้ว คราวนี้เวลาเราจะปิดทำกำไรทำยังไงใช่ไหมครับ เวลาปิดทำกำไรนะครับ ท่านก็เพียงแต่กดกดบริเวณนี้ฮะ แถวที่แถวเนี้ย ท่านจะกดตรงไหนล่ะ กดหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ มันจะมีให้เลื่อนซ้ายขวาด้วยนะครับ อ่า นะครับ นะมีเลื่อนซ้ายขวานะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค วิธีทำก็คืออย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ให้เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เลื่อนไปทางซ้าย ก็คือเอามือสไลด์ไปแถวที่ท่านต้องการครับ เลื่อนไปทางซ้ายปุ๊บเนี่ย จะเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วให้ท่านเลือกตัวแรกครับ ตัวแรกที่เป็นที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับให้เราไปกำหนดเงื่อนไข เสร็จแล้วถ้าเราต้องการปิดปิดออเดอร์นะครับ ปิดออเดอร์ ท่านก็มากดข้างล่างตัวนี้ครับ เขียนว่าปิดทำกำไรสองเหรียญเห็นไหมหนึ่งเหรียญ อันนี้จะเป็น real time พอกดปุ๊บก็คือจบ อ่ะ ตอนนี้มันขาดทุนอยู่ครับ ตอนนี้เท่าทุนศูนย์ติดลบหนึ่งอยู่นะฮะ โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้กะจะกดปิดสักประมาณห้า เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหวี่ยงขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค ก็รอไปก่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ คราวนี้บางคนบอกอาจารย์อยากจะขอตั้งกำไรได้ไหม แบบกำไรสักนิดหน่อยก็พอ อ่ะ เราก็สามารถตั้งได้ครับ โดยการกดตรงนี้ครับ ก็คือ take profit ครับ ท่านก็กดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ take profit ยังยังยังไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้กำไรเก้าเหรียญแล้ว อ่ะ ผมลองกดกำไรไปก่อนนะครับ กดตรงนี้ ท่านก็กดปิด อันนี้กำไรสิบเหรียญแล้วนะครับ ผมตั้งใจไว้สักประมาณสักสิบห้า ยี่สิบ อ่ะ ประมาณนี้สิบสามแล้ว โอเค สิบสี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมบอกว่ามันเหวี่ยงสั้น โอเค พอแล้วสิบ อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมฮะ ปิด ผมก็ได้กำไรมาแปดเหรียญนะครับ แปดเหรียญจากข้างบนตรงนี้ หนึ่งแสนก็ได้กำไรมาแปด เปิดไปหนึ่งหลอตนะครับ โอเค อันนี้ก็คือออเดอร์ที่เราเปิดนะครับ แล้วก็ปิดที่ให้เห็นภาพ คราวนี้เราอยากจะมาดูสถิติที่เราทำเมื่อกี้ไป แล้วก็มากดตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็คือ history ครับ history เนี่ยมันก็จะบ่งบอกว่าที่เราเทรดไปเมื่อกี้นะครับ อ่า เราก็กำไรไปหนึ่งไม้ เห็นไหมฮะ เนี่ยกำไรไปหนึ่งไม้ก็คือที่ แปด ดอลลาร์ ถ้าเราเปิดไปหลายๆไม้มันก็จะบอกออเดอร์เรามา เราสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่าเราจะดูสถิติย้อนหลังเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูที่ตรงด้านตรงนี้นะครับ อ่า ด้าน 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 ตรงนี้ อ่า เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยก็คือช่องกำหนดเวลาครับ เราก็กดหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้มันก็จะกำหนดว่าเราจะดูนะครับผลหรือ history ย้อนหลังเนี่ย เอาเฉพาะวันนี้สัปดาห์นี้เดือนล่าสุด สาม เดือนล่าสุด หรือกำหนดเวลาเอง อ่า สมมติเราอยากจะดูของวันนี้ เราก็มากดคำว่าวันนี้ครับ report ก็จะโชว์เฉพาะของวันนี้นะครับ โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้เห็นไหมฮะ แฟ้มหลักๆเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ แฟ้มนะครับ หนึ่ง ก็คือเลือกคู่เงิน สอง ก็คือดูกราฟ สาม ก็คือกำลังซื้อขายกันอยู่ ออเดอร์อยู่สุดท้ายก็คือการดู report ส่วนอันที่ห้าก็คือดูข่าวครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกราฟกันแล้วกันนะครับ สมมุตินะครับ ผมเลือกตัวที่สองครับ ก็คือกราฟนะฮะ พอเราดูกราฟเสร็จนะครับ เราอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เราอยากจะเปลี่ยนคู่เงิน อี ยู เนี่ย เป็น เป็น U ยู จี แล้ว เอ๊ะ จี ยู แล้วกัน อ่ะ จี ยู นะครับ จี ยู ก็คือคู่ปอนด์กับเงินดอลลาร์นะครับ วิธีทำก็คือท่านก็กดตรงขาวๆตรงนี้นะ เอ้ย ไม่ใช่ครับ พูดผิดครับ โทษทีฮะ ให้ท่านเลือกข้างบนครับตรงนี้ จะมีสัญลักษณ์ที่สามเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ที่สามก็คือสัญลักษณ์คู่เงินครับ ท่านก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกคู่เงินอะไรก็ได้ที่ท่านชอบนะครับ อย่างสมมติผมอยากจะเลือก จี ยู อ่ะ ผมก็มากดตัวที่สองนะครับ ตรงนี้ จี ยู นะครับ พอกด จี ยู ปุ๊บนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะมีขึ้นชื่อว่าเงินปอนด์สเตอร์ลิง versus ดอลลาร์ ก็คือ ก็คือเราก็เห็นคู่เงิน เราก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้นะครับ คู่เงิน ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ มันขึ้นหรือลงเนี่ย ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนคู่เงินไหนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้เลย แต่ แต่ อ่า แต่ครับ เกิดสมมติคู่เงินนั้นๆ ท่านไม่มีในข้างบน list ตรงนี้ จะทำอย่างไรล่ะ วิธีทำก็คือ step แรกนะครับ ท่านจะต้องไปกดปุ่มล่างสุดตรงนี้ครับ ปุ่มแรกเลยก็คือปุ่มคู่เงินนะครับ พอเลือกปุ่มคู่เงินเสร็จเรียบร้อยแล้วคู่เงินที่ท่านเลือกได้ก็คือในตรงที่ท่านเห็นตรงนี้ทั้งหมด แต่ถ้ามันไม่มีนะครับ ท่านก็ต้องไปที่ตัวบวกข้างบนตรงนี้เห็นไหมฮะ กดบวกตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ แล้วท่านก็ไปเลือกว่าท่านต้องการคู่เงินไหนนะครับ forex นะครับ คู่เงินตัวไหนท่านก็เลือกเอาครับ สมมติท่านอยากจะได้ตัวตัวนี้เพิ่มเข้าไปอะไรก็ได้ ผมกดไปสักตัวหนึ่งปุ๊บนะฮะ อ่า มันก็จะมีเห็นไหมฮะ เพิ่มเติมเข้าไป กดทีนึงก็จะหายนะครับ กดกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปโผล่ตรงนี้ คู่เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อ่า อันนี้ก็คือวิธีก็คือใส่เข้าไปนะครับ อ่า คราวนี้ก็มาดูที่กราฟ กราฟเสร็จท่านก็สามารถเลือกคู่เงินได้ อ่ะ สมมติผมอยากจะดูทองคำ อ่ะ มาดูทองคำก่อนแล้วกัน ทองคำก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใช่ไหมครับ ท่านก็เพียงแต่ไปกดตัวที่สามครับ กดที่สามนะครับ ก็มาเลือกทองคำนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี มีไหม ถ้าไม่มีก็ต้องไปเลือกเอานะครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนสั้นๆนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะต้องไป ไปข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็วันจันทร์เดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสอนรายละเอียดนะครับ ในการเทรดแบบนี้ให้มันเพิ่มเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะสอนคนอื่น ไม่กล้า
โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ไงจริงๆเขาก็จะไลฟ์สดกัน